สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ วันนี้มาส่องคนรักเก่ากันค่ะ ส่องคนรักเก่าของชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ ลองดูเรื่องราวก่อน แม่หมอเปิดไพ่ฝั่งของชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ฝั่งของคนรักเก่าเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ กรกฎค่ะ คุณมีราชินีดาบนะคะ มีราชาไม้ มีหนึ่งเหรียญนะคะ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ มีสี่ถ้วย สามดาบ สองถ้วยนะคะ เป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักเก่าคนนี้นะคะ ส่วนคนรักเก่าของคุณค่ะ มี เอ่อ ห้าเหรียญค่ะ มีสิบถ้วย มีสองไม้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแน่นอนว่า เจ็ดถ้วย สองถ้วยนะคะ แล้วก็เดอะสตาร์ เอาล่ะ เอ่อ จริงๆแล้วหน้าไพ่ของคุณสองคนค่อนข้างดีนะคะ แม่หมอมองว่าต่างฝ่ายต่างได้มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาพูดเข้ามาคุย อาจจะเลิกกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ มีคนคุยแล้ว แต่ตัวชาวราศีกรกฎเองนะคะ คนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเมษสิงห์หรือธนูก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเมษสิงห์หรือธนูอาจจะเป็นคนเก่าคุณก็ได้นะคะ และอาจจะมีราศีกุมเนาะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมอันนี้ก็เป็นไปได้ จะเป็นใครก็ตามแต่นะคะ เป็นใครได้ทั้งนั้น ต้องบอกว่าคนที่เข้ามาใหม่น่าจะเป็นคนที่ดูดีมากๆนะ คุณก็รู้สึกว่าเขาโอเคละ เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่หน้าตา ไม่เอาหน้าตา <laughs> คือบางทีบางคนหน้าตาดีแต่ดูไม่ดีก็มีนะ หรือบางคนหน้าตาไม่ดีแต่อุ้ยท่าทีลักษณะท่าทางบุคลิกดูดีดูดีนะคะ คนคนนี้ต้องบอกว่าหน้าที่การงานดีโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์เนาะคุณเองคุณก็แม่หมอมองว่าคุณเองคุณก็รู้สึกดีนะ ก็ไม่ได้ปิดเอ่อไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่ว่าบางทีจากที่เราเอ่อผิดหวังมานะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อแฟนเก่าคุณก็ยังเหมือนกับว่ายังเป็นแผลเป็นแป๊บๆอยู่เนาะ คุณเองคุณก็ยังเหมือนดีรออยู่นะ ความรู้สึกดีที่มีต่อแฟนเก่าอ่ะก็ยังมีอยู่บ้างนะ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเออจะต้องกลับมาหาจะต้องรอคอยไม่ขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าการที่คุณยังไม่ได้รีบร้อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ อาจจะเป็นเพราะเราก็ยังเบื่อๆนะเนาะ เออ หรือบางท่านนะมีคนใหม่เข้ามาคุยหลายคนยังเลือกไม่ถูก อันนี้ก็เป็นไปได้นะ มัน มันเบื่อเบื่อ มันรู้สึกเหมือนกับว่า เออ เออ ถ้าอยู่โสดๆแบบนี้ก็ดีนะ มีคนโน้นคนนี้มาคุยก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอยู่ประมาณนั้น ส่วนแผลเก่านะคะ เวลาเอามือไปโดนก็ยังแป๊บๆแหละนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราก็สามารถทำมาหากินนู่นนี่นั่นของเราไปได้ตลอดนะคะ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะ ยังคิดถึงบ้านเป็นบางครั้งนะคะ มันเหมือนกับว่า เออ เราอาจจะคิด เราก็คิดถึงอนาคตของเรานั่นแหละนะ เราไม่ได้คิดถึงว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องย้อนกลับไปอะไรนะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ เวลาบางเวลาเราก็ยังนึกถึงนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องพยายามในการตัด ยังต้องพยายามในการปล่อยวางอยู่นะคะ ในส่วนของคนรักเก่าของคุณนะคะ เอ่อก็อาจจะยังมีรีรออยู่นะคะมันมีห้าเหรียญด้วยนะความเศร้าความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังอยู่แต่แม่หมอรู้สึกว่าเขาเองเขาก็นิ่งมากขึ้นแล้วนะมันมีสิบถ้วยอาจจะบ่งบอกถึงความสบายใจบ่งบอกถึงว่าอ่ะโอเคชีวิตตอนนี้ลงตัวมากขึ้นนะคะจะมีรู้สึกเล็กๆบ้างนะคะคือความผิดหวังความเสียใจหรือความเศร้าใจนะอาจจะมีแบบแอบรอๆว่าเอ๊ะจะได้คุยกันหรือเปล่าคิดถึงไหมคิดถึงแน่นอนนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะมีความรู้สึกว่าด้วยหน้าไพ่โดยรวมแล้วมันมีคนอื่นเข้ามาด้วยค่ะมันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาด้วยตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ต้องแปลกใจของคุณมีสองถ้วยของเขามีสองถ้วยแน่นอนว่าในส่วนแถวล่างนี้นะคะมันบ่งบอกความรู้สึกของคุณสองคนที่มีต่อกันก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าก็เลิกกันไปแล้วเนาะอืม อาจจะ เดี๋ยวดูว่า คือ ตอนแรกแม่หมอก็ก็นึกนะว่าเขาต้อง เขายังรักเรานะเขายังรักเขายังรู้สึกดีมันมีความเป็นเพื่อนมันมีความผูกพัน แต่เหมือนกับท่าทีหน้าไพ่เหมือนไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะไม่ค่อยกระตือรือร้นเหมือนกับว่าเอ๊ะหรือว่าเอ่อเขารอที่จะให้เราทักไปหรือเปล่านะคะ เขาเขารอที่จะให้เราทักไปไหมหรือเขารอที่จะแบบว่าเออถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ทักไม่ได้คุยกันก็จะก้าวเริ่มต้นกับคนใหม่หรือเปล่านะคะมันสองจิตสองใจเนาะเออ แต่แม่หมอคิดว่าคนคนนี้ยังรักค่ะถ้าสมมติว่า มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจน่าจะมีโอกาสอยู่โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าสิงหาคมนะคะในส่วนของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรคุณก็มีเจ็ดถ้วยเหมือนกันกับเขาอ่ะไม่น้อยหน้านะคะตัวเลือกเข้ามาละนะแต่เพียงแต่ว่าหน้าไพ่ชุดสำรับของเขาเขากำลังพิจารณาตัวเลือกที่เข้ามานะคะส่วนในไพ่ฝั่งของชาวราศีกรกฎนะคะคุณปิดตาไม่อยากเลือก <laughs> อาจจะเข็ดกว่าเขาไงนะคะเราก็เหมือนเรายังเข็ดเข็ดอยู่เราก็ไม่อยากที่จะนั่นนะเห็นไหมล่ะมีเดอะมูนขึ้นมาด้วยเราใจเรายังไม่นิ่งยังไม่มั่นคงพอยังเหนื่อยยังรู้สึกว่าเออฉันอยากพักขอฉันอยู่แบบนี้ต่อไปก่อนได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยคนใหม่เข้ามาก็โอเคแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากที่จะรีบร้อนนะคะ เอ่อคุณก็รู้สึกดีนะกับคนที่เข้ามาคุยใหม่นะคะในเดือนสิงหาคมคุณก็รู้สึกดีแต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนคุณอยากที่จะอยู่คนเดียวมากกว่านะขอเวลาใคร่ครวญกับตัวเองนะอยู่กับตัวเองนะให้รู้ใจตัวเองให้มากกว่านี้ว่าเออฉันต้องการอะไรนะฉันอยากจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือฉันจะก้าวต่อไปดีอะไรประมาณเนี้ยชาวราศีกรกฎจะคิดเหมือนกับ เหมือนเหมือนเราเราขอสงบสงบสันโดษก่อนอีกสักสักเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะคะทีนี้มาดูในส่วนของคนรักเก่าของคุณค่ะสิงหาคมเขาเป็นอย่างไรนะคะ มีสเตรนขึ้นมานะคะมีเดอะฟูลอุ้ยยังโสดอยู่ค่ะยังโสด <laughs> ราชาไม้นะคะ เอ่อ ยังโสดนะคะ แล้วก็ชีวิตค่อนข้างจะเน้นไปที่เรื่องของการงานนะคะ เน้นไปที่เรื่องของการงานนะ การปล่อยวางจากคุณยังไม่ได้ ยังไม่สามารถจะเริ่มต้นได้นะจ๊ะ มีทั้งเก้าดาบ มีทั้งไพ่เดทนะ ก็เข็ดพอๆกันแหละนะคะ แต่แม่หมอรู้สึกว่าเขาเองนะคะ ก็ยังคงถึงแม้เขายังไม่ลืมเรานะ แต่พอมันมีเดอะฟูลขึ้นมา มีสเตรนนะ มีราชาไม้พวกเนี้ย มันบ่งบอกถึงคนที่มองไปถึงการก้าวต่อไปข้างหน้า มองไปถึงอนาคต ตั้งเป้าหมายในชีวิต ที่ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจว่าฉันต้องไปถึงตรงนั้นแน่ๆนะคะ เอ่อ ความผิดหวังความเสียใจอาจจะยังอยู่แหละ แต่ว่าถ้าเราไปส่องเขาเราไม่เห็นหรอกนะคะ เขา เขาปกปิดได้แนบเนียน แล้วเขาก็มั่นอกมั่นใจในการที่จะก้าวต่อไปนะคะ มองไม่เห็นถึงการพยายามจะกลับมานะคะ เป็นช่วงของการพยายามทำใจ พยายามตัดกันและกันออกไป คุณก็มีหนึ่งดาบ เขาก็มีหนึ่งดาบ หนึ่งดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าไม่ได้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดว่าจะเอ่อทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ยังไม่เข้มแข็งมากพอนะคะ มันเหมือนกับมันก็มีบางสิ่งบางอย่างยังค้างคาในใจนะคะ เอ่อ คือจริงๆมันเหมือนกับว่าคนสองคนถ้าได้คุยกันน่าจะดีกว่านี้นะคะ น่าจะดีกว่านี้ มันจะเคลียร์ มันจะชัดเจน คือการคุยกันไม่ได้หมายความว่าเราจะมาปรับความเข้าใจและเราจะมากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไร ไม่ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้หมายถึงการพยายามแบบนั้น แต่ว่าคุณสองคนอาจจะจบกัน เลิกกันโดยที่ว่าเรื่องบางเรื่องมันยังไม่เคลียร์ เอ๊ะ อันนี้เธอทำผิดอะไร ฉันทำผิดอะไร ทำไมตัดสินใจอะไรแบบนี้ มันแก้ไม่ได้เหรอ ทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่ในใจนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าสิงหาคมระหว่างคุณกับเขานะคะ ความเชื่อมโยงกันเนาะ หรือสิ่งที่ เอ่อ อาจจะ <laughs> อุ้ย หนึ่งดาบ มาดูกันนะคะ ว่าเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้าง ไพ่ใช้แม่หมอใช้ไพ่สามสำรับนะคะ เปิดฝั่งของคุณฝั่งของเขา แล้วก็ความเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาสองคนเท่านั้นนะคะ สำหรับนี้ หนึ่งดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เอ่อ ต้องตัดใจหรือเปล่านะคะ มันก็มีหลายประเด็น กำลังพยายามที่จะตัดกันและกัน เด็กถือเหรียญนะคะ บ่งบอกถึงว่ายังไม่ได้ปล่อยมือจากความสัมพันธ์ซะทีเดียว ยังไม่กล้า ยังไม่เข็ดเด็ดขาด ยังไม่เข้มแข็งมากพอที่จะตัดกันและกันนะคะ แต่ทำอะไรมากไม่ได้นะ ต่างฝ่ายต่างเฉย ต่างฝ่ายต่างนิ่ง แม่หมอมองว่าต่างฝ่ายต่างอีโก้จัดซะด้วยซ้ำนะคะ คุณเองคุณก็คงจะแบบเหมือนกับว่าก็รอรอดูสถานการณ์อยู่อะนะ ยังไม่ลืมหรอกนะคะ ยัง ยังมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันและกัน ยังไม่ได้ดึงโซ่ออกนะคะ สิ่งที่ เความรู้สึกที่มีต่อเขาก็ยังมีนะคะเหมือนกับคุณก็รอดูท่าทีเขาอยู่ก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้แบบว่าอ่ะตัดเชะฉันจะไม่กลับไปแล้วอะไรก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ ส่วนคนรักเก่าของคุณแม่หมอมองว่าเขาไม่ทำอะไรนะคะเขาไม่ทำอะไรอาจจะมีสองจิตสองใจลังเลบ้างเพราะว่าคุณเองคุณยังอยู่ในใจเขาอยู่แน่นอนล่ะแต่ว่าเอ่อมองว่าเขามองที่จะปล่อยเอ่อเขาคิดจะปล่อยมันไปเรื่อยๆอะค่ะอาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้นะคะแต่ว่าก็ก็ไม่คิดว่าจะต้องกลับมาง้อไม่คิดว่าจะต้องกลับมาทำอะไรก็พยายามที่จะก้าวต่อไปนะคะไม่อยากที่จะเผชิญหน้านะคะความลังเลก็เยอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็ได้มีการเริ่มต้นใหม่ๆแล้วนะคะ เขาเองนะคะก็เป็นช่วงที่อู้อยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน The Hermit ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ คำว่าอยากอยู่คนเดียวนี่คือยังไม่คิดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ในเร็วๆนี้ หมายถึงว่าต้องการเวลาในการทบทวนนะเรียนรู้หัวใจตัวเองเอ๊ะต้องการอะไรฉันจะทำยังไงดีนะคะส่วนคุณเองนะคะก็ คนใหม่นะคะไม่ได้ไว้วางใจมากกลัวถูกหลอกเหมือนเดิมนะคะก็ต้องดูไปเรื่อยๆไม่อยากที่จะรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์แต่กับคนคนนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างแม่หมอมองว่าถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากจะสานต่อคุณอยากที่จะพูดคุยอยากจะเคลียร์ปัญหาที่มันอยู่ในใจนะคะเผื่อว่าเออจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะแต่ก็มันก็จะมีความหยิ่งๆอยู่ตรงนี้อยู่นะคะคุณอาจจะคิดว่าเออรอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งข่าวมาเมื่อไหร่จะได้พูดได้คุยนะคะความเสียใจยังอยู่ไหมก็ยังอยู่บ้างนะแต่ว่าเอ่อ มองว่าแต่ละฝ่ายนะคะเนี่ยอย่างอัศวินไม้เนี่ยคุณเองคุณก็ไม่ได้ว่างอะเนาะคุณก็ทำมาหากินของคุณเขาเองก็เช่นเดียวกันของเขามีราชาไม้บ่งบอกถึงว่าบางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าการที่จะคิดเรื่องความรักว่าฉันจะต้องกลับมาอย่างโน้นอย่างนี้คือการพยายามที่จะก้าวต่อไปการที่พยายามจะยอมรับว่าได้เดินออกจากความสัมพันธ์แล้วนะคะมันจบลงไปแล้วก็พยายามที่จะเออก้าวต่อไปรักไหมก็ยังรักอยู่แหละนะคะถ้วยก็ยังตั้งอยู่นะคะถ้วยไม่ได้ล้มนะแต่ว่ามันถ้ามันไปต่อไม่ไหวจำเป็นก็มันได้ออกมาแล้วอะนะคะก็คงจะต้องพยายามกั้นใจนะก้าวต่อไปนะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างยังค้างคาใจนะมีโอกาสก็ค่อยคุยกันนะคะถ้าไม่มีโอกาสต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตตัวเองต่อไปต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนะคะปล่อยไปเรื่อยๆค่ะอย่างน้อยก็ในช่วงสิงหาคมนะคะไม่ได้มีใครกระตือรือร้นนะต่างฝ่ายต่างแบบว่า เอ่ออยากที่จะอยู่กับตัวเองนะคะต้องทบทวนหัวใจตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะ โอเค สองคนรักเก่าชาวราศีกรกฎคร่าวๆนะคะนำบางส่วนนะคะไปปรับใช้ไปประกอบการตัดสินใจกับสถานการณ์ของเรานะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ